คันนี้ถูกที่สุดในตลาดนะครับ คันนี้รถบ้านแท้นะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์มากๆ รถประวัติศูนย์ชัดเจนครบถ้วนนะครับ ไม่หลวม ไม่คลอน แหลกไม่ดังนะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่งสมบูรณ์มากๆโหแรงมากๆ ขออนุญาตถอนก่อนนะครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับ ขอพูดคอนเซปต์เดิมเลยว่า คันนี้ถูกที่สุดในตลาดนะครับ เจ้า Mercedes-Benz C350e Avantgarde นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้รถบ้านแท้นะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ สวยเดิมทั้งคันประวัติศูนย์ครบถ้วนนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าถุงลมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แอร์ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แอร์ก็คือคอมแอร์ครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเปลี่ยนที่ศูนย์ด้วยครับ บุ๊คเซอร์วิสคู่มือครบครันนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็กุญแจ 2 ดอกก็ครบนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักทุกกรณีชนหนักไม่มีแน่นอนพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน การันตีโอนขนส่งได้ทุกขนส่งนะครับ ซื้อไปสมบูรณ์ที่สุดเมื่อกี้ตอน จะมาถ่ายรีวิวรถเนี่ยครับผม test มาให้เรียบร้อยแล้วรถขับดีมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปชมเรื่องอัตราเร่งอีกครั้งหนึ่งหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาคุณลูกค้าชมรอบตัวรถเรื่อยๆเลยนะครับ รถมีเสน่ห์มากๆนะครับ ซื้อไปราคานี้ครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าสวยจัดๆเลยนะครับ รถมีเสน่ห์มากๆนะครับ รถไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีนะครับ เอาง่ายๆเลยครับว่าถ้ารถไม่ดีเนี่ยผมไม่ขายแน่นอนคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ เราขายแต่รถดีๆนะครับให้ความจริงใจกับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ ต่อไปพาคุณลูกค้าชมภายในกันเลยนะครับคันนี้นะครับภายในสวยสะอาดนะครับเบาะไม่ทรุดไม่โทรมนะครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในสวยนะครับเบาะไม่ย่นนะครับ หลังคาไม่พองนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูช้าๆนะครับ คุณลูกค้า พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีย่นนะครับ เห็นไหมครับ เบาะนะครับ อันนี้เบาะคู่หน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งด้านขวาก่อนนะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่งหลังนะครับ แผงประตูอะไรสวยๆเลยนะครับ เบาะสวยมากๆนะครับ อันนี้รถล้างแล้วก็มาถ่ายเลยนะครับ คุณลูกค้า อันนี้ด้านหลังครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่สกปรกนะครับ สวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้าเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ เป็นเบาะนะครับ เบาะนั่งนะครับ ทางฝั่ง ด้านซ้ายนะครับ สวยสะอาดนะครับ เราคัดมาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนการันตี 100% นะครับ ส่วนภาษีนะครับคันนี้โน่นเลยครับ กว่าจะหมดก็คือสิงหา ปี 67 ที่จะถึงเนี่ยครับ โอเคครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เดี๋ยวผมจะเงียบประมาณสัก 3 วิให้คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ คุณลูกค้าครับไม่ต้องห่วงครับเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์มากๆรถประวัติศูนย์ชัดเจนครบถ้วนนะครับผมให้ความจริงใจกับลูกค้าลูกค้าซื้อไปไม่เคยมีปัญหาเลยครับเพราะเรารายงานตรงทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทดลองการขับขี่อันนี้เลขไมล์นะครับวันนี้วันที่15มกราคมปี2567นะครับเลขไมล์ 115,242 นะครับ การันตีไมล์แท้นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยระบุให้ในสัญญาเรียบร้อยครับอันนี้กล้องมองหลัง ก็มีให้ครบครันนะครับ เกียร์นิ่ง smooth มากๆถอยหลังนะครับอันนี้นะครับ ต่อไปเป็นการเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ ปล่อยเท้าออกจากเบรกรถไหลเลยเห็นไหมครับคุณลูกค้าครับตอนนี้อยู่ในช่วงการทดลองการขับขี่เจ้า Mercedes-Benz C350e Avantgarde นะครับคันนี้คศ17แท้ปี17แท้นะครับ รถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับการันตีไมล์แท้ไม่มีอุบัติเหตุหนักทุกกรณีไม่มีพลิกคว่ำนะครับชนหนักไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะครับอันนี้ผมให้ดูการขับขี่ครับ feeling ดีมากๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดไฮบริดนะครับ ตัวโหมดไฮบริดก็ใช้งานได้ดีนะครับคุณลูกค้ารถถ้าไม่สมบูรณ์อย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมไม่ขายแน่นอนนะครับขายไปก็มีปัญหาไม่ขายแน่นอนเราเลือกสิ่งดีๆมาให้คุณลูกค้าเสมอ นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมถ้าข้างหน้าโล่งๆเดี๋ยวผมจะให้ดูอัตราเร่งนิดนึงของเครื่องยนต์เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูเครื่องยนต์นะครับอันนี้เราทดสอบภายใต้ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับคุณลูกค้า ต้องดูสภาพแวดล้อมนะครับโดยรอบว่าพร้อมที่จะทดสอบได้หรือไม่นะครับอันนี้แจ้งลูกค้าตลอดว่าเราทดสอบภายใต้ของความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ให้ดู feeling พวงมาลัยนะครับ ไม่หลวมไม่คลอน rack ไม่ดังนะครับช่วงล่างแน่นสมบูรณ์มากๆอย่างที่แจ้งไปครับว่าสิ่งที่คุณลูกค้ากังวลคันนี้เคลมมาเรียบร้อยแล้วครับจากศูนย์ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวมีช่วงทดสอบอัตราเร่งเดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูรอบเครื่องยนต์นะครับ นิ่งสมบูรณ์มากๆโหแรงมากๆขออนุญาตถอนก่อนนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับผม นิ่งมากๆนะครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะตามปกตินะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับคุณลูกค้าวันนี้หลังจากทดลองขับขี่เจ้า Mercedes-Benz C350e Avantgarde นะครับรถคันนี้นะครับประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับการันตีไมล์แท้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับช่วงล่างถุงลมแอร์ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วจากศูนย์นะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับ กำลังรับชมคลิปนี้อยู่บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดถูกที่สุดในประเทศฝากคุณลูกค้าทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ WT Autocar and TM 888 ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ